สวัสดีครับ สวัสดียามบ่ายนะครับ ไม่ใช่รายการวิทยุนะครับ ก็วันนี้กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมนาย Signal ก็มีอะไรที่มาแจ้งข่าวให้ท่านทราบเหมือนเคยนะครับ สำหรับวันนี้ที่เราจะบอกกล่าวเล่าความให้ทราบกัน ก็จะเป็นเรื่องของเจ้าตัว P1 เนี่ยแหละครับ ที่ใครๆก็ไถ่ถามกันมานาน ก็มีในส่วนของพันท้ายต่อให้ยาวกว่านี้ได้ไหมเพิ่มได้ไหม อะไรต่างๆนานา ตอนนี้ ทางเราเองหลังจากที่ได้ไปปรึกษากัน เราก็ ประชุมกันมาแล้วว่า มีตัวหนึ่งที่ตอนนี้สำเร็จออกมาเรียบร้อยก็คือพานท้ายในส่วนของเจ้าตัว P1 ตัวนี้ ตามคลิปที่ท่านจะได้ชมต่อไปนี้นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับการประกอบการใส่ค่อนข้างจะสะดวกง่ายดายนะครับ ไม่มีอะไรที่ต้องใช้เครื่องมือเพิ่มเติม อุปกรณ์ต่างๆ เช่น e-ring หรือว่าไอ้คลิปก้ามปูที่คนไทยเราเรียกกันนะครับ ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ ท่านสามารถนำมาใส่กับเจ้า อุปกรณ์ชิ้นนี้ของเราได้เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ ไถ่ถามกันมานานทางเราพยายามตอบสนองความต้องการของ ผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็ คิดว่าคงจะถึงมือผมในเร็ววันนี้กำลังเร่งดำเนินการผลิตอยู่นะครับ ก็ไปสั่งทำก็ตัว2ตัวเขาไม่ทำให้หรอกครับ ใช้เวลานิดนึง ส่วนเรื่องของ การซื้อการอะไรเราสามารถ ซื้อภายหลังจากซื้อเจ้าตัวนี้ไปแล้วนะครับ คิดว่าผมน่าจะ ทำให้มัน เสร็จสิ้นหรือว่าถึงมือผมถ้าเป็น เดือนพฤศจิกายนได้ คิดว่าน่าจะตรงประเด็นตรงเป้านะครับของเรามากที่สุด ก็สัญญากันไว้ว่า November แต่บางทีอาจจะมีการ relation ในส่วนของการส่งมอบ การ เดินทางของสินค้าในเรือหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง ก็เป็นไปได้เนี่ยจะให้เสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ ตามที่สัญญากันไว้นะครับ คงจะทราบกันดีเมื่อต้นปีผมได้เดินทางไป ไต้หวันแล้วก็ไปประชุมกับที่ต่างๆมา หลายๆที่ก็ให้การตอบรับเราเป็นอย่างดีนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละที่ที่ผมไปเนี่ย ผมไม่รับในส่วนของ entertain เช่นที่พักรถรับส่งหรืออาหารอะไรเยอะแยะผมไม่รับนะครับ เพราะว่า มันจะทำให้เราไม่สะดวกในการเจรจาธุรกิจนะครับ แต่ละบริษัทที่เราไป contact ด้วย ผมรับได้แค่อาหารมื้อเดียวนะครับ จะเป็นมื้อเที่ยงมื้อเย็นก็แล้วแต่ ส่วนเรื่องการดื่มผมไม่ค่อยได้ดื่มอยู่แล้วครับ กินแก้วเมาขวดนะครับ ก็คงจะสังสรรค์กับเขาได้ประมาณนั้นนะครับ ก็นำมาแจ้งข่าวให้ทราบกันสำหรับท่านที่รอคอยอยู่นะครับ คงจะถึงมือพวกเราในเร็วๆนี้แน่นอนสัญญาครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะครับ ช่องของเราหรือเพจใหม่ของเรา Signal Sport นะครับ วันนี้ก็คงจะกลับลากันไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม